สวัสดีนะท่านผู้ชม เราก็ ขับรถไปใช้นี่ร้านค้านะ เอ่อโดยรถคันใหม่นะทุกท่านนี้ ใหม่เราเก่าเขา อืมเราไม่ได้เป็นหนี้นะทุกท่านก็ถือว่าดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็ประหยัดออก
เจ็ดพันสามดูซิว่ามันจะขี่ได้ถึงปีหรือเปล่า ถ้ามันขี่
เอาไหม
ถ้ามันขี่ได้ปีหนึ่งเราก็คุ้มแล้วเนาะ ขี่ได้ปีหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะทุกท่าน แล้วถ้ามันเสียเราก็ขายขายหนึ่งพันเนาะ เพราะว่าไอ้ซากรถเนี่ยเขาเขารับซื้ออยู่พันหนึ่งนะทุกท่าน แต่มันเสียนะ เขารับซื้ออยู่พันหนึ่ง
แบบไหนเนาะ
นะเราก็ขี่รถที่ ไม่ได้ผ่อนงวดนะท่าน เอ้ยเกาหลังหน่อยเกาหลังหน่อยคันเอ้ยขยับไปทางโน้นตะวันออกเออ ตะวันออกขึ้นบนขึ้นบน ตรงไหลใกล้ๆไหลลงมาอีก เออนั่นแหละเน้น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  ลงมาอีกนิดนึง เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ห้าค่ะ
เออคันหลัง เดี๋ยวนัดแนะทีมงานหาเห็ดก่อน
ทีมเคยเจียเด้อ
พ่อน้อยพ่อน้อยละ
เอาเปอะนะ
พ่อเธอมะ
เอาฮิกเดอฮิเปอะเด้อฮิเปอะก็เซเกียเนอกันในน้ำเคยเจียอยู่เทือ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาไปเบิกขนาดตัวนุ้ยแบกตั้งเซมตัวนุ้ย
เอากู ฮะ เปอะแป๊บเดียวเด้อบุญมุดโล
นี่เก็บผักข้างทางนะท่าน
พ่อเธอมะละหำ
เอาเปอะเตียให้ตู้เดพี่อะไรไปพริงเปอะเด้อ
อีวันก็บื้นเด้อ
เออเวลาวันก็ประมาณเกียเกียกิโลคือกัน
เอาละทีนี้
นางละวันนาง
อะไรไปพริงเออกระเพาะนั่งนะ
เพาะปะเนอเพาะเธอมะ
เอาแล้วเริ่มแล้ว
ฮะ
อีวันปะเนอกว่า
ปะเนิมให้ต้องเปอะจอยเฮียวัน
เออ
เพราะว่านัดนี่เจอไปปะเนิมไปช่วยเจีย
เออเออเออ
เอาแล้ว
กิเปอะกลีวัดเจดีย์กี่อากลังล้อเด้
ทีมงานหาเห็ด
ฮะ
อเจียละงูกเลยไปพริงบืนเด้อเจียเพิง
เออละอ๋อ
อืมเจอกระเจียเพาะเจียเพาะ
ให้เออ
อ่าเอาแล้วทีนี้
นั่งได้
เออละ
มาไปอันปูดมันอาบุดเกเด้
เออละเออละ
อืม
อ่ะไปเอาของเขาทำไมล่ะ
เปะสมอปะเนอสมอ
โอ้ยอย่า
เวลาเท่าไหร่คะ
อย่าอย่าไปเร็วเกินไม่มีคู่แข่งหรอก
ประมาณ อภิวันโวไปหกโมงเจ็ดโมงอภิวันโวอ่ะ
เออเออเออโทษเจ้าเนอกก็เดินนอกกำลังเอิด วัดป่า
ตะรุปผัดปลา
เอาเบี้ยเบี้ยเบี้ย
เปิดเวียนะว่ะ
มีธุระเนานะอืม
อ๋อ
แค่นั้นเลยมาเปิดงกโอนก็มันไปเปิดซุยโจะเบะปะเนอ
เออละ
กอยเปิดได้บ่ไก
อภิวันเปอะล่ะ
อืม
เออละ
อภิวันทะโวเจอเด้อทกบุญอะไรปะพิงกบุญมีจะหน่วยสไนสไนจะเละ
ที่คอเต้าอ่ะ
จังหวะกีวังเนาเมื่อยจะเละมูดมันหาห้องเหาะกีบีบีกี
อืม
จะระกบไปเฮียขึ้นหูเด้ออะไรกระบืนขนาดอะไรก็ได้
อืมนัดแนะกันไป หาเห็ดนะฮะเออ
เอาอ่ะมันมีเหรอเพาะจะอัน
มังให้อันปะกาเมีย
ปันหน่วยปันหน่วย เอออันประกาศหน่วยจะหาทำไมอยู่เจอไปอันปันหน่วยปันหน่วยเออเลยจะอันบบุญแก่ได้
อืม
ฮะ
ก็ไปเกาะอะไรก็มี
อืม เปาะเลยสิตีไอ้กี่ล่ะเปาะมวยเบิ้ลล่ะ
เออแล้วตามให้โตดเมื่อกี้ละ
ก่อนเยี่ยมเพาะพาย
ปืนมือกิโลเด้อแต่เจอออเดอร์ช่วยอะไรปะเนอะโอ้หิมาเทียฮิกี้หิอะ
ฮะ กิโลขีดเด้อเอ้ย
อืม
สี่ร้อยพายกันดิ
แพ้หิบึงก็บึ้นเพาะนางบึมนะเพาะนางมือกิโลเด้อ
อืม
กิโลมือคิด มีออเดอร์เยอะปะเนอะช่วยอะไรกว่าอัดฟิตเยอะเด้อคอยอัดฟิตเยอะ
ปอดชูเจ้าหาย
ไป
เปิดใจนี่ด้านค่าก้อนเส้นไหน เออ
อ่ะก่อนนัดแนะกับทีมหาเห็ดแล้วนะท่านพรุ่งนี้จะไปกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าอีก โอ้ผมละเหนื่อยใจ
ว่าบนตัวที่ห้าดอก
นั่นแนะสรุปพรุ่งนี้ก็คือไปหาเห็ดนะพี่น้องเอ้ย
ไปเลยเนาะไปก็ขายเนาะไปได้ก็ขายเพราะว่าเรามีอยู่แล้วออเดอร์
เออ สรุปแล้วพรุ่งนี้ก็คือหาเห็ด เราก็มาใช้หนี้ใช้สินนะทุกท่าน ไป เเสียงมันเงียบดีนะทุกท่าน
ใจนี่ว่าไปเอ้ยวันนี้ก็ว่าอะไร
ขี่รถคันนี้เดี๋ยวเสียงเงียบดี น้ำมันยังเต็มถังเหมือนเดิมประหยัดดีแล้วก็เวลาสตาร์ทก็มือเดียวนะทุกท่านกำมือเดียวก็จบเลย แวะมาใช้นี้ร้านค้าก่อน
เปอร์เซ็นต์ทำไม
อ่ะโอเคครับทุกท่านนะ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ